ก่อนก่อนเราเราไม่ยากกัน แม่เออเออ
แป๊บหนึ่ง
แม่แม่
เร็วไปเก็บของเล่นสิครับ เดี๋ยวอยากไปบ้านบอลไหมถ้าอยากไปบ้านบอลอ่ะไปเก็บของเล่นอ่ะเร็วคนเก่ง อ่ะเร็วไปเก็บของเล่นแล้ว อ่ะเอา อ่ะไปเร็ว อ่ะพี่มิลาช่วยน้องเก็บอ่ะเก็บของเล่นป๊าป๊าบอกเดี๋ยวถ้าเก็บของเล่นหมดเดี๋ยวจะได้ไปบ้านบอลแล้ว
บอกว่าอยู่ไหน
อืม
เอาอันที่ใหม่